ดีค่ะ
ชื่ออะไรกันคะ
ชื่อสแตมค่ะ
ชื่อปิ่นค่ะ
น้องปิ่นกับน้องแตมคิดยังไงกับข้อดีข้อเสียในความรักในวัยเรียนคะ
ข้อดีคือการทำให้ตื่นเช้าไปเรียนในทุกๆวันค่ะ
ข้อเสียค่ะ
ข้อเสียอาจจะทำให้เราแบบสอบตกหรือไม่มาเรียนนะคะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่ชื่ออะไรคะ
พี่คิดยังไงกับผู้ใหญ่ที่คิดว่าเพศเดียวกันคบกันไม่ได้ค่ะ
คิดว่าแบบ ทุกเพศมันสามารถคบกันได้หมด เพราะว่าแบบคนเราคบกันก็ดูที่นิสัยไม่ใช่แบบรูปลักษณ์ภายนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องๆชื่ออะไรกันบ้างคะ
ชื่อนิกค่ะ
ป่องแป้งค่ะ
ชื่อเอ๋ยค่ะ
น้องๆคิดอะไรกับวัยเรียนแล้วใช้แอปหาคู่คะนึกว่าจะโดนหลอกไหม
คิดว่าก็อาจจะมีเปอร์เซ็นต์โดนหลอกค่ะถ้าแบบบางทีก็อาจจะเจอคนที่ดี ถ้าดีก็อาจจะไม่โดนหลอกถ้าไม่ดีก็น่าจะโดนหลอก
คิดว่าอาจจะโดนหลอกค่ะ เพราะว่าแบบไม่ได้เจอคนดีตลอด
ถ้าเราโดนหลอกนี่น้องคิดว่าจะหาวิธีแก้ยังไงคะ
ก็ไม่สนใจปล่อยค่ะ พยายามไม่เข้าหาไม่เข้าไปยุ่งค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ชื่ออะไรกันบ้างคะ
ชื่อแป้งค่ะ
ชื่ออิงค่ะ พี่คิดยังไงกับผู้ใหญ่ที่คิดว่าการมีความรักในวัยเรียนจะส่งผลต่อการเรียนของเราคะ
คิดว่ามันขึ้นอยู่ กับบุคคลนะคะว่าจะคิดยังไง แบบว่าบางคู่ก็พากันเรียน บางคู่ก็ แล้วแต่การใช้ชีวิตอะค่ะ มันไม่เกี่ยวกับว่าจะมีความรักแล้วจะเสียการเรียนค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่ชื่ออะไรคะ
ชูก้าค่ะ
พี่คิดยังไงกับข้อดีข้อเสียความรักในวัยเรียนคะ
ความรักก็คือแบบว่าการที่แบบสมมติเรามีความรักในตอนนี้ก็สามารถแบบ support กันและกันแล้วก็แบบช่วยเหลืออะไรกันและกันได้แบบมีกำลังใจมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
ช่วยบอกข้อเสียหน่อยได้ไหมคะ
ข้อเสียก็คืออาจจะทำให้เราจมปักแล้วก็แบบตอนที่แบบเลิกอะไรแบบนี้ก็อาจจะแบบเสียใจจนแบบมันไอ้นี่ก็เลยก็ได้แบบหลุดโลกเลยก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ดีค่ะ
พี่ชื่ออะไรกันบ้างคะ
ตะวันค่ะ นิกกี้ค่ะ
พี่คิดยังไงบ้างกับผู้ใหญ่ที่พูดว่า คบกับเพศเดียวกับตัวเองไม่ได้
รู้สึกว่าเป็นเรื่องของความรู้สึกค่ะ ไม่น่าเกี่ยวกับเพศ
คิดว่าจะคบกับเพศไหนมันก็ไม่ได้ผิดอะไรมันขึ้นอยู่กับความรู้สึกของสองฝ่ายค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่ออิงค่ะ
อิงคิดว่าความรักในวัยเรียนจะส่งผลต่อการเรียนไหมคะ
คิดว่าส่งผลเพราะว่า เหมือนแบบพอมีความรักใช่ไหมแล้วมันก็จะแบบ การเรียนมันจะแบบไม่ดี เพราะว่าเราอาจจะโฟกัสกับความรักมากกว่าอะไรอย่างนี้ ใช่
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรกันบ้างคะ
ชื่อวิงค่ะ
ชื่อมิว
คิดว่าการหาคู่ในแอปจะโดนหลอกไหมคะ
มีสิทธิ์ค่ะ
มีโดนเพราะว่ามีแบบทั้งคนที่จริงใจแล้วก็แบบไม่จริงใจอะไรอย่างเงี้ย
คิดว่าข้อเสียกับการหาคู่ในแอปมีอะไรบ้างคะ
อาจจะไม่ตรงปกค่ะหรือว่าอาจจะแบบโดนหลอกเอาเงินก็ได้
ขอบคุณค่ะ
ดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อโมเมค่ะ
โมเมช่วยบอกข้อดีข้อเสียของการมีความรักในวัยเรียนได้ไหม
ข้อดีก็คือถ้าเกิดพากันเรียนพากัน เรียนพาไปไม่ออกนอกลู่นอกทางก็ happy มีความสุขที่บ้านโอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนข้อเสียก็คือถ้าไม่พากันเรียนหรือว่าออกนอกลู่นอกทางก็อาจจะไม่ดีต่อ ตัวเองแล้วก็แฟนนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะจากที่เราไปสัมภาษณ์พี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ เราก็ได้รู้ความคิดเห็นของแต่ละมุมมองของแต่ละคนนะคะ ที่ไม่เหมือนกัน แล้วก็ได้ความคิดเห็นของหลายๆคนค่ะ ที่เห็นด้วยบางข้อแล้วก็ไม่เห็นด้วยบางข้อค่ะ ที่แตกต่างกันไป
แต่ถึงยังไงนะคะ การมีความรักในวัยเรียนนะคะ ก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิดเลยค่ะ เพราะว่าความคิดและการเลี้ยงดูของแต่ละครอบครัวก็ไม่เหมือนกันนะคะ จากที่เราสัมภาษณ์ก็ได้เห็นถึงความคิดเห็นของ แต่ละคนที่ต่างออกกันไปค่ะ
เราควรแยกแยะความสื่อกับการเรียนมันไม่ควรเอามาเกี่ยวกัน แต่ถ้าพากันไปในทางที่ดีก็ดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ตากฝนทุกวันจะตายไหม